เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ คำแนะนำที่ 1 ควรดื่มน้ำเสมอ แม้ว่าจะไม่รู้สึกกระหายน้ำหรือต้องการน้ำก็ตาม ปัญหาสุขภาพที่ใหญ่ที่สุด และส่วนใหญ่เกิดจากการขาดน้ำ ร่างกายต้องการน้ำอย่างน้อย 2 ลิตรต่อวันหรือ 24 ชั่วโมง คำแนะนำที่ 2 เล่นกีฬา แม้ว่าคุณจะมีความกังวลมากที่สุด ร่างกายต้องเคลื่อนไหว แม้ว่าจะแค่เดินว่ายน้ำหรือเล่นกีฬาชนิดใดก็ได้ การเดินเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เคล็ดลับที่ 3 ลดปริมาณอาหาร เลิกอยากอาหารมากเกินไป เพราะอาหารจะไม่ดีต่อสุขภาพ อย่าอดอาหาร แต่ให้ลดปริมาณลง กินอาหารที่มีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมากขึ้น เคล็ดลับที่ 4 อย่าใช้รถมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เว้นแต่จำเป็นจริงๆ พยายามเอื้อมมือไปหยิบของที่ต้องการ หรือเป้าหมายอื่นๆ ขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน เคล็ดลับที่ 5 ปล่อยวางความโกรธ ปล่อยวางความกังวล พยายามมองข้ามสิ่งต่างๆ อย่าเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความไม่สงบ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนทำลายสุขภาพ และทำลายความงดงามของจิตใจ เลือกพี่เลี้ยงเด็กที่คุณรู้สึกสบายใจด้วย พูดคุยกับคนที่คิดบวกและรับฟัง เคล็ดลับที่ 6 ดังที่กล่าวไว้ว่า ให้ฝากเงินของคุณไว้กับแสงแดด และนั่งในที่ร่ม อย่าจำกัดตัวเองและคนรอบข้าง เงินถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตด้วยเงิน ไม่ใช่เพื่อใช้ชีวิตเพื่อเงิน เคล็ดลับที่ 7 อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกสงสารใครๆ หรือสงสารสิ่งที่คุณทำไม่ได้ หรือสงสารสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของไม่ได้ เพิกเฉยต่อมัน ลืมมันไปเถอะ เคล็ดลับที่ 8 ความอ่อนน้อมถ่อมตนก็เช่นกัน ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเงิน ชื่อเสียง อำนาจ และอิทธิพล สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกความเย่อหยิ่งเข้าครอบงำ และความเย่อหยิ่งทำลาย ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่นำพาผู้คนมาใกล้ชิดคุณด้วยความรัก เคล็ดลับที่ 9 หากผมของคุณหงอก นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณสิ้นสุดลง แต่เป็นหลักฐานว่าชีวิตที่ดีกว่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มองโลกในแง่ดี ใช้ชีวิตด้วยการรำลึกถึง มีการเดินทาง สร้างความสนุกสนาน สร้างความทรงจำที่ดีๆ เคล็ดลับสุขภาพดีสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม ให้ปฏิบัติตามนี้ทั้งหมด เพื่อรักษาสุขภาพที่ดี ดื่มนมในชาให้น้อยลง แต่ให้เติมน้ำมะนาวหรือน้ำมะนาวแทน ในตอนกลางวันให้ดื่มน้ำมากขึ้น แต่ในตอนกลางคืนให้ดื่มน้อยลง ในตอนกลางวันอย่าดื่มกาแฟเกิน2แก้ว แนะนำให้หยุดดื่มโดยสิ้นเชิงด้วย รับประทานอาหารมันๆให้น้อยลง เวลาเข้านอนที่ดีที่สุดคือระหว่าง 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ในตอนเย็นให้รับประทานน้อยหรือไม่รับประทานเลย หลัง 17 นาฬิกาหรือ 18 นาฬิกา อย่าทานยากับน้ำเย็น แต่ให้ทานกับน้ำอุ่น และทานยาก่อนเข้านอนครึ่งชั่วโมง อย่าทานยาแล้วเข้านอนทันที เมื่ออายุมากขึ้นให้หยุดดื่มน้ำเย็น แต่ให้ดื่มเฉพาะน้ำอุณหภูมิห้อง พยายามนอนหลับอย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง งีบหลับ 1 ชั่วโมงครึ่งระหว่างเที่ยงวันถึง 15 นาฬิกา เพื่อคลายความเครียด ดูอ่อนเยาว์และไม่แก่เร็ว เมื่อแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเหลือเพียง1ขีด อย่าโทรออกอีกต่อไป เพราะรังสีและคลื่นอันตรายนั้น สูงกว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มหลายเท่า ใช้หูซ้ายรับสาย หูขวาจะทำร้ายสมองโดยตรง หรือควรใช้หูฟังรับสายจะดีกว่า 2 สิ่งที่ควรตรวจสอบให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ วงเล็บ 1 ความดันโลหิตของคุณ 2 น้ำตาลในเลือดของคุณ 6 สิ่งที่คุณควรลดปริมาณอาหารลงให้น้อยที่สุด 1 เกลือ 2 น้ำตาล 3 เนื้อสัตว์แปรรูปและอาหารแปรรูป 4 เนื้อแดง โดยเฉพาะเนื้อย่าง 5 ผลิตภัณฑ์นม 6 ผลิตภัณฑ์แป้ง 4 สิ่งที่คุณควรเพิ่มในอาหาร 1 ผักใบเขียวต่อผัก 2 ถั่ว 3 ผลไม้ 3 สิ่งที่คุณต้องลืม 1 อายุของคุณ 2 อดีตของคุณ 3 ความกังวลต่อความคับข้องใจของคุณ 4 สิ่งที่คุณต้องมี ไม่ว่าคุณจะอ่อนแอหรือเข้มแข็งแค่ไหน 1 เพื่อนที่รักคุณอย่างแท้จริง 2 ครอบครัวที่ห่วงใย 3 ความคิดเชิงบวก 4 บ้านที่อบอุ่น 6 สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้มีสุขภาพดี 1 ร้องเพลง 2 เต้นรำ 3 อดอาหาร 4 ยิ้มต่อหัวเราะ 5 เดินป่าต่อออกกำลังกาย 6 ลดน้ำหนัก 6 สิ่งที่คุณไม่ต้องทำ 1 อย่ารอจนหิวแล้วค่อยกิน 2 อย่ารอจนกระหายน้ำแล้วค่อยดื่ม 3 อย่ารอจนง่วงแล้วค่อยนอน 4 อย่ารอจนรู้สึกเหนื่อย 5 อย่ารอจนป่วยแล้วค่อยไปตรวจสุขภาพ มิฉะนั้นคุณจะเสียใจในภายหลัง 6 อย่ารอจนมีปัญหาแล้วค่อยอธิษฐานต่อพระเจ้า ในขณะที่ดำเนินกิจวัตรประจำวัน โปรดจำไว้เสมอว่าต้องตรวจร่างกายอยู่เสมอ เพื่อทราบว่าคุณแข็งแรงแค่ไหน สุขภาพคือความมั่งคั่ง อาการหัวใจวายการดื่มน้ำอุ่น นี่เป็นบทความที่ดีมาก ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับน้ำอุ่นหลังอาหารเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับอาการหัวใจวายด้วย ชาวจีนและญี่ปุ่นดื่มชาร้อนกับอาหาร ไม่ใช่น้ำเย็น บางทีอาจถึงเวลาแล้วที่เราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การดื่มขณะรับประทานอาหารสำหรับผู้ที่ชอบดื่มน้ำเย็น บทความนี้อาจใช้ได้กับคุณ การดื่มน้ำเย็นระหว่างมื้ออาหารเป็นอันตรายอย่างมาก เนื่องจากน้ำเย็นจะทำให้ของที่มีน้ำมันที่คุณเพิ่งกินเข้าไปแข็งตัว ซึ่งจะทำให้การย่อยอาหารช้าลง เมื่อตะกอนนี้ทำปฏิกิริยากับกรด มันจะสลายตัวและถูกดูดซึมเข้าสู่ลำไส้ได้เร็วกว่าอาหารแข็ง มันจะไปเคลือบลำไส้ ในไม่ช้าตะกอนเหล่านี้จะกลายเป็นไขมัน และนำไปสู่โรคมะเร็ง ควรดื่มซุปร้อนหรือน้ำอุ่นหลังอาหาร เฟรนช์ฟรายและเบอร์เกอร์เป็นศัตรูตัวฉกาจของสุขภาพหัวใจ การดื่มโค้กและเบอร์เกอร์จะทำให้ปีศาจตัวนี้มีพลังมากขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เพื่อหัวใจและสุขภาพของคุณ ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน เพื่อหลีกเลี่ยงการแข็งตัวของเลือดในตอนกลางคืน และหลีกเลี่ยงอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง